คลิปนี้ผมมารีวิวเจ้าตัวของ nanlite forza 60 ครับ มีการพูดถึงข้อดีข้อเสียของมันด้วยในคลิปนี้ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Drunk Story ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไฟตัวเล็ก นั่นก็คือเจ้าตัวของ forza 60 นั่นเอง เป็นไฟ LED ขนาดเล็กมาก มันเล็กจริงๆ เล็กเท่าแบบฝ่ามือผมอะมันเล็กมาก ด้วยความที่เล็กบวกกับกำลังไฟที่แบบกำลังโอเคอะแบบตั้งถ่ายแสงส่องเข้าหน้าเนี่ยมันดีมากเลยนะทำให้รุ่นนี้เป็นรุ่นฮิตที่ทุกคนนะครับแทบจะต้องมีเลยครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้เจ้าตัวของ Godox 60 วัตต์เนาะ ตัวนั้นเนี่ยคือก็ดีเหมือนกันแต่ว่าขนาดเนี่ยใหญ่นะครับ ผมก็เลยอยากจะได้ไฟตัวเล็กที่สามารถแบบโยกย้ายไปห้องนู้นได้ห้องนี้ได้ ลงไปข้างล่างได้ ซึ่ง forza 60 เนี่ยตอบโจทย์ผมมากๆ ผมเลยกัดฟันครับ ซื้อมันมาด้วยราคาที่แบบโอ้ก็ถือว่าสูงนะในตระกูลแบบไฟที่ 60 วัตต์อะตัวเนี้ยราคาแอบแรงอยู่นะ ฟีเจอร์เด่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟของเขาเนี่ยให้ความเที่ยงตรงนะครับให้ความเที่ยงตรงสูงมากเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ปึ๊บซึ่งมันเที่ยงตรงกว่าเจ้าตัวของ Godox อีกนะครับ เรามาเจาะลึกสเปคกันคร่าวๆเลยดีกว่านะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 900 กรัมเท่านั้นเอง ผมบอกแล้วว่ามันเบามาก มันเล็กเท่าฝ่ามือ มันพกพาไปไหนง่ายมากๆ ขาตั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่นะครับ สามารถซื้อขาตั้งแบบ100กว่าบาทก็สามารถตั้งได้แล้วอะ Color Temp นะครับจะอยู่ที่ 5,600 เคลวินครับ ก็คือแสงมาตรฐานของแสงธรรมชาตินั่นเอง สามารถ dim ได้นะครับตั้งแต่ 0% ไปจนถึง 100% เลยครับ และข้อดีของมันคือมัน dim ไวมาก เวลามันหมุนเนี่ยมันแบบมันวึบมันวึบไปเลยอะวึบแล้วเป็น100เลยอะหรือจะเป็นวึบมันก็เป็นศูนย์เลยไม่เหมือน Godox เว้ย Godox แม่งจะแบบ ค่อยๆมาทีละเปอร์เซ็นต์ หมุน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 ขึ้นไป 25% ไอเนี่ยไวกว่าเยอะเลย ผมชอบไอตัวนี้มากกว่าอู้หลายๆด้านเลยมันดีกว่ามากๆเลยนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยผมทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ ยังไงลองไปอ่านกันดูนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวพวกแบบความรู้สึกการใช้งานของผม แล้วก็เดี๋ยวจะลองรีวิวแบบเปิดไฟที่ระดับต่างๆเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ที่เห็นว่าแสงมันนุ่มๆเนี่ยผมกำลังใช้เจ้าตัวของ nanlite forza 60 อยู่นะคลิปนี้เห็นไหมไฟที่ได้มันนุ่มไหมนุ่มนะ ซึ่งตอนนี้ผมใส่เจ้าตัวของ softbox อยู่นะครับ softbox เนี่ยต้องซื้อแยกอีกนะ ซึ่งราคา softbox เนี่ยก็แอบแรงนะ แต่ว่าเป็น softbox ขนาด 60 เซนติเมตรซึ่งมันแบบว่าเล็กแล้วก็พกพาได้ง่ายเหมือนกันอ่ะมันเป็นไฟแบบขนาดเล็กจิ๋วอ่ะคือถ้าผมมีงบอีกผมก็ว่าจะซื้ออีกสักตัวหนึ่งเนาะเป็นเอาไว้ไฟแบบเอาไว้แบบสลับกันใช้ง่ายๆ เอาไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งเอาไว้ข้างนอกตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับถ้ามีงบนะ ถ้าไม่มีงบก็คงต้องแบบลำบากหน่อยแบกไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะอยากดูทดสอบกันแล้วเดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูดีกว่าว่า ถ้าเกิดใช้ไฟในระดับต่างๆ เป็นยังไงก็ขึ้นค่าการตั้งค่ากล้องของผมนะ ก็จะเป็นปิดชัตเตอร์ 1/100 f 1.4 นะครับ ISO เนี่ยอยู่ที่ 400 นะ ตอนนี้ white balance อยู่ที่ 6,000 เคลวินก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าระดับต่างๆเนี่ยจะเป็นไง ตอนนี้มันอยู่ที่ 30 เนาะเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มกำลังไฟเป็น 50 ดูแล้วกัน ตอนนี้เพิ่มกำลังไฟมาที่ 50 โอ้โห แสงเนี่ยแสบตาไปเลย มันบวกอยู่ 0.7 stop นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลด ISO ลงสัก 2 ขั้น กำลังดีนะครับ วัดแสงได้โอเค เป็นไงบ้างครับ อันนี้กำลังไฟที่ 50 วัตต์ ห่างจากตัวแบบ 1 เมตร ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเพิ่มไปที่ 70% ดูนะ ผมเพิ่มทีละ 25 แล้วกันเนาะ ตอนนี้เพิ่มไปที่ 75% แสงเนี่ยคือแสบตามากเลยนะ แต่ว่ามันบวกมาแค่ 0.3 stop เท่านั้นเองนะครับ ISO เนี่ยผมว่าน่าจะลดอีกสัก1ขั้น ก็จะได้ประมาณนี้ก็โอเคนะ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวลองหันหน้า เข้าไปก็ดีนะ เดี๋ยวเราลองไปเพิ่มเป็น 100 ดู โอ้โห โอ้แม่เจ้า แสงแสบตามาก อันนี้คือ 100 นะ เดี๋ยวเราลองลด ISO เหลือ 125 เลย ตอนนี้ผมใช้ Picture Profile HLG อยู่นะครับ ISO เนี่ยมันก็ดันได้ต่ำสุดที่ 125 ก็คือแสงเนี่ยโอเคกำลังพอดีเลย ก็ทุกคนชอบแบบไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ดู แต่ว่านี่คือแบบที่เราใส่ softbox เนาะ เดี๋ยวเราลองไม่ใส่ softbox ดูว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ถอด softbox ออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ผมพามาดู softbox ดีกว่า เห็นไหมว่าขนาดมันเล็กมาก ไม่ได้ใหญ่ นี่ผมใส่กิจรังผึ้งด้วยนะ ส่วนใส่ไอตัว soft แสงเนี่ยก็ใส่แค่ชั้นเดียว ตอนนี้ผมถอด softbox เนาะ ไฟมันก็โอ้โห แข็งขึ้นมาเลยอ่ะ พอดีมันมีติดไอตัวโต๊ะตรงนี้ ก็เลยเดี๋ยวต้องดัน ISO ขึ้นหน่อยไหม เอากลับไปที่ 400 เหมือนเดิมก่อน อุ้ย 400 เนี่ยบวกเวอร์ไป งั้นลงมาสักหนึ่งอ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห เห็นไหม แสงที่ได้เนี่ยคือแข็งมากเลยนะ เงาชัดเจนนะ แล้วก็เงาไฟข้างหลังคือ เอ้า ไฟแบตหมด บาเอ้ย เอาจริง อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห เงาเนี่ยมันแข็งชัดเจนเลยเนาะ แต่ว่ามันก็ยังสวยอยู่นะ แค่อาจจะต้องหาอะไรมา soft มันหน่อยเนาะ เดี๋ยวลองเปิดไปที่ 50% ดู โอ้โห 50% นี่เรียกได้ว่า ใครเปิดไฟ โอ้ย ใครเปิดไฟ โอ้ ต้องลด ISO ต้องลด ISO อ่ะ 125 เลยต่ำสุด อ่ะ ก็คือแสงโอเคแล้ว นี่คือ 50 แล้ว ISO เนี่ย 125 นะ เดี๋ยวลองเปิดไปที่ 100แล้วนี่ก็คือ 100 โอ้ย นึกว่าแดดทะเล อ๋อ ร้อนมาก ร้อนมาก หน้าเป็นไง ขาวจั๊วะ นี่นะฮะสำหรับผู้หญิงท่านไหนที่ซื้อไฟไปนะครับ ก็เอาไปส่องหน้านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ คือแบบว่าขาวจั๊วะขาวจั๊วะไปเลย เฮ้ย แต่มันก็โอเคนะเนี่ย หรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองไปเกรดสีดู แต่ว่าหลังกล้องเนี่ยคือโอเค เห็นไหมก็แสบตามากเลยอะใครจะซื้อมาใช้ก็แนะนำว่าใส่เจ้าตัว softbox ตัวนี้ไปด้วยดีกว่า ทีนี้ผมอยากจะมาพูดเรื่อง softbox หน่อยก็คือเวลาซื้อมานะครับ แล้วทุกคนจะขึ้นโครงใช่ปะมันจะมีเหล็กลวดอยู่ข้างใน ทุกคนเห็นเหล็กลวดตรงนี้ไหมนี่ นี่ไอเหล็กตรงเนี้ยให้ทุกคนนะครับดัดมันเนาะ ดัดจนไอตัวแก๊กตัวเนี้ยมันเข้าร่องนะครับ พอไอแก๊กตัวเนี้ยเข้าร่องแล้วนะครับ ก็คือสำเร็จแล้ว วิธีขึ้นโครงมันง่ายกว่า Godox เยอะเลยนะ ก็คือทุกคนก็แค่ดันไอก้านตัวเนี้ยขึ้นมานะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ ดันจุ๊บจุ๊บชุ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 บพอดันเสร็จปุ๊บทุกคนก็เอาแผ่น soft สีขาวมาแปะเนอะมันเป็นแบบตีนตุ๊กแก ก็แปะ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 วิเกลียดไอเงาตรงนี้จังเลยอะเดี๋ยวขอกลับไปใส่คืนก่อนแล้วกันเนาะ ปรับแสงกลับมาแบบเดิมแล้ว ก็คือตอนนี้ตั้งอยู่ที่ 40% แต่ใส่ softbox นะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม ISO มาเป็น 400 โอ้งี้ดีกว่าเยอะเลยเนาะ อย่างนี้น่าจะดีกว่านะ แล้วก็เงาไอ้ตรงเหล็กตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะมี จริงๆมันก็อาจจะมีอยู่แหละ แต่ผมไม่เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องหาเปลี่ยนมุมวางไฟละ เดี๋ยวมาวางตรงนี้แทน พูดแล้วก็ทำเลยดีกว่า อ่ะ โอ้ แบบนี้ดีกว่าเนาะ <laughs> ตอนนี้ใช้ไฟนะครับ อยู่ที่ nanlite 40% ตั้งห่างจากแบบ1เอื้อมมือเนี่ย ให้ทุกคนดูแล้วกัน เห็นไหม 1 เอื้อมมือนะครับ แล้วก็ตั้ง Speed Shutter 1/100 f 1.4 ISO เนี่ยอยู่ที่ 400 นะครับ ค่าเคลวินอยู่ที่ 6,000 ถ่ายโปรไฟล์ HLG อุ้ยผมว่ามุมนี้ก็โอเคเลยเนี่ย แล้วก็มีไฟ backlight 1อันก็คือเจ้าตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เนี่ยดีมากเลยนะ มันแค่100กว่าบาทเองนะ แล้วก็มาวางตั้งไว้อะคือซื้อมาแบบหลายๆสีหน่อย เอามาเล่นแบบหลายๆสีนะ ส่วนไอ้ตัวนี้แบตหมดไปแล้ว เอ้ยนี่กูพูดอะไรอยู่เนี่ย เรามากลับเข้าเรื่อง nanlite กันดีกว่านะครับ ในกล่องมันมีอะไรมาให้นะครับ มันก็จะมี nanlite Forza 60 1 อันนะครับ แล้วก็เป็นสาย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องตัวสายครับ ว่าตัวสายนี่ยาวไหม ผมมองแล้วมันน่าจะได้สักประมาณ 2 เมตรเลยนะ ก็คือถือว่ายาวนะครับ แล้วก็ที่ตัวแปลงไฟบ้านเข้ากับไฟ nanlite เนี่ยครับ มันมีไอ้ที่แขวนด้วย ไอ้สลิงแขวนเนี่ยดีมากดีมาก เพราะว่ามันทำให้สายเนี่ยไม่ได้โดนดึงลงอ่ะ ไม่ได้แบบโดนหน่วงเงี้ย มันทำให้แบบเวลาจิ้มสายไปแล้วเรารู้สึกปลอดภัย ทีเนี้ยไอ้เจ้าตัวไฟ Forza 60 เนี่ยมันมีออกมาแล้ว 3 รุ่นนะที่ผมไปดูมานะครับ ก็จะมี Forza 60 ธรรมดา แล้วก็ Forza 60B ไอตัว B เนี่ยมันจะสามารถปรับค่าเคลวินได้ครับ ตั้งแต่ 2,500 ถึง 6,000 เท่าไหร่นี่แหละ ส่วน Forza 60C เนี่ยเป็นไฟ RGB ไอเชี่ยโคตรเจ๋งผมอยากได้มาก คือมันเป็นไฟ RGB ที่เราสามารถปรับสีปรับอะไรได้ แล้วแบบสวยอะสีสวยมาก เอาไว้ตั้งเป็นไฟ backlight นะ โคตรสวยผมบอกเลย อยากได้มาก แต่ว่าแพงแล้วก็ยังหาซื้อไม่ได้นะ มันมีลูกเล่น คือมันมีเอฟเฟกต์ด้วยเจ้าตัวของ Forza เนี่ย ผมลองเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูแล้วกัน โอ้ยโอ้ยแสบตา แสบตา แสบตา อันนี้ก็คือโหมดแฟลชนะครับ แฟลช1เดี๋ยวผมลองเปิดโหมดอื่นดู <laughs> กูเล่นอะไรเนี่ยแฟลช1เนี่ยมันก็อารมณ์ประมาณแบบว่า แบบเนี่ย ฟึม ฟึม สวยดีนะ อ่ะ ไปลองโหมดต่อไปดีกว่า อันนี้แฟลช3อ่ะ แฟลช3มันก็จะลงประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวลองแฟลช4อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แฟลช4แล้ว อันนี้เป็น Storm คือแบบใครที่เอาไปถ่ายหนังเนาะ แล้วอยากมีไฟสักดวงเนี่ย ผมว่า nanlite เนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ เพราะมันมีเอฟเฟกต์พวกอย่างเงี้ย เอาไว้ถ่ายซีนแบบว่าฝนตกฟ้าร้อง อันนี้คือโหมด Storm 1 นะครับ ก็คือแบบพายุอ่ะ เปิดตั้งจากนอกหน้าต่างแล้วส่องเข้ามา มันก็จะได้ feel ประมาณว่าแบบเอ้ยฝนกำลังตกอยู่อะไรประมาณนี้ ก็จะมีอันนี้ Storm 2 Storm 2 มันก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ ลอง Storm 3 นะ Storm 3 อ๋อ Storm 3เนี่ยช้า ไม่มาเลยดูดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูกดปิ่นเครื่องวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มาเลยอ่ะทำไมวะ อันนี้มาแล้วมาแล้ว โอ้ช้ามาก แล้วก็โหมดทีวี โหมดทีวีนี่ก็มันก็จะแบบ เป็น feel แบบสว่างสว่างแป๊บนึง แล้วก็มืดมืดนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะแบบเห็นไหมอุ้ยพอมืดแล้วสวยเลยว่ะ แล้วก็มี bad bad bump bad bump คืออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ แล้วก็หมดแล้วเป็นโหมด off นะ สามารถปิดได้แล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องของ เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากลองลดกำลังไฟดูอะลดกำลังไฟไปที่ 20 นะ เมื่อกี้เห็นแล้วรู้สึกว่าแสงมันนุ่มดี เดี๋ยวเราลองเพิ่มเป็นสัก640เฮ้ยแสงนุ่มดีว่ะผมอยากจะพูดถึงเรื่องของตัวพัดลมเนาะไอ้ Forza 60 เนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างคือมันจะมีพัดลมในตัวมันสามารถระบายความร้อนได้ดีเราสามารถปิดโหมดพัดลมนี้ได้ด้วยโดยที่เราก็กดปิดได้ที่ตั้งค่าหลังกล้องเลยนะครับหลังกล้องอะไรวะหลังไฟได้เลยแต่ทีเนี้ยถ้าเราปิดพัดลมไปเนี่ยกำลังไฟมันอาจจะสู้กับเท่าเดิมไม่ได้ หมายถึงว่าปิดเนี่ยจะสู้กับแบบเปิดไม่ได้นะแบบปิดจะสว่างน้อยกว่าแบบเปิดจะสว่างมากกว่าอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ผมลองลดกำลังไฟเหลือแค่ 10% ดูว้าวมันยังโฟกัสได้ไหมโอ้ยมันยังโฟกัสได้อะไฟ 10% ก็จะให้ไฟประมาณนี้ผมว่าไม่ work หรอก 20% กำลังสวยอุ้ยแต่ว่าอันนี้ผมลองดัน ISO ไปที่ 1,600 เนาะสว่างไปปะเอาลองสัก 1,020 1,050 เฮ้ย ก็โอเคนะเนี่ย ให้ feel อารมณ์แบบว่า สวัสดีครับ เรื่องเล่าก่อนเข้าเรียนวันนี้เข้าเรียนอะไรวะมันก็จะให้ feel ประมาณแบบว่าเล่าเรื่องผีอะสวัสดีวันนี้คุณทำดี อวดแล้วหรือยังก็ให้ feel แบบว่ามืดๆครึ้มๆดีนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบที่อ่ะนี่ส่วนตัวผมชอบประมาณนี้เนาะไอ้ปุ่มที่ตัวหลังเครื่องเนี่ยมันก็จะมีทางซ้ายเนี่ยเป็นตัวหมุนที่ dim ได้เนาะส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นตัวปรับโหมด แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับก็จะมีแค่นี้เนาะสำหรับเจ้าตัว Forza 60 รุ่นแรกข้อดีข้อเสียเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียที่ผมชอบกันดีกว่านะข้อดีเนี่ยอย่างแรกเลยอยู่แล้วเล็กเบาสบายส่วนข้อ2ก็คือไฟมันค่าสีตรงแสงนุ่มสวยมากข้อ3สิ่งที่ชอบเลยก็คือไอ้เจ้าตัวของอะแดปเตอร์เนี่ยครับมันมีที่แขวนซึ่งพอมีที่แขวนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะหายห่วงในเรื่องของสายที่มันจะพังหรือเปล่าโอเคมันไม่พังแน่นอนอะไรประมาณนี้นะนี่ก็คือ3ข้อหลักๆอะแหละที่ผมชอบเนอะไอ้พวกโหมดอะไรแปลกๆผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกส่วนใหญ่ก็คือขอแค่ไฟมันเล็กเบาแล้วก็แสงสวยมีอะไรที่มันอำนวยความสะดวกเราได้เนี่ยโอเคแล้วอ่ะข้อ4เพิ่มให้หน่อยก็คือมีพัดลมเนาะมีมันก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วล่ะมันก็ระบายความร้อนเนาะส่วนข้อเสียหลักๆที่ผมเห็นเลยนะข้อเสียหลักๆเลยนะข้อเดียวเลยที่เห็นเลยแพง แพงครับสำหรับคนที่เริ่มต้นแบบไม่ค่อยมีงบอะมันแพงมากแต่มันก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะเพราะว่าไฟมันดีอะไฟมันดีมากจริงๆผมก็อยากให้ทุกคนซื้อนะอันนี้ผมป้ายยาสุดๆไปเลยป้ายยาสุดๆไปเลยใครอยากมีนะใครอยากได้นะซื้อเลยมันคุ้มมากมันดีมากและมันได้ใช้งานบ่อยมากๆเพราะว่ามันเล็กมันเบามันสบายแล้วมันก็แพงด้วย <laughs> มันก็แพงด้วยนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ่ะเฮ้ยแต่อยากจะพูดเรื่องมันแพงมันแพงจริงนะคือเรามาซื้อไฟเสร็จใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องมาซื้อ softbox อีกซื้อ grid อีกเบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดเนี่ยเกือบหมื่นนะครับกับไฟแค่60วัตต์เนี่ยเกือบหมื่นเลยนะขาตั้งอีกอะถ้าเอาแบบขาตั้งที่มันดีๆโอ้ผมว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยคือเกือบหมื่นเลยนะการได้แค่ไฟ60วัตต์อะถ้าเราไปซื้อแบบว่ารุ่นที่มันดีกว่านี้หน่อยไม่ใช่รุ่นที่ดีกว่านี้รุ่นที่มันถูกแต่คุ้มค่าหน่อยก็อย่างเช่นพวกแบบ Godox หรือว่า Night Photo อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไฟที่กำลังไฟสูงๆเนาะถึง100วัตต์ซึ่งมันก็ ราคาเนี่ยอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าเจ้าไฟ nanlite เนี่ยคือมันก็อเนกประสงค์จริงๆเนาะใครที่อยากได้แบบน้ำหนักเล็กเบาสบายเนี่ยก็คือ nanlite เนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆมันดีมากแสงนุ่มมากยังไม่หมดรีวิวทั้งทีผมเอาให้แบบคุ้มเลยข้อเสียอีกอย่างข้อเสียอีกอย่างที่เพิ่งเจอเมื่อกี้เลยนะก็คือไฟมันดวงเล็กเกินไปเนาะมันเหมาะสำหรับแบบคนที่ทำงานคนเดียวแบบผมเนี่ยคือแบบตั้งอย่างเงี้ยมันเป็นไฟที่ perfect มากเลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ทำงานแบบสตูดิโอแบบว่าที่ต้องแบบถ่ายพิธีกร2คนพิธีกร3คนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะผมไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะก็ทุกคนก็ลองไปพิจารณาดูนะครับแต่สำหรับงานที่ถ่ายคนเดียวนะผมแบบเชียร์เต็มที่เลยอะแล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ผมเจออีกอะเป็น5ข้อแล้วตอนนี้ <laughs> ก็คือ packaging มันดีมากนะอย่างที่ผมถ่ายให้ดูตัวกล่องอะมันทำออกมาดีมากมันสวยมากมันเป็นกล่องที่ผมสามารถเอาไปใส่กล้องใส่อะไรได้เลยอะทั้งๆที่มันเป็นแค่ไฟนะก็คือมันก็สมราคาดีนะส่วนไอ้เจ้าตัวของ softbox นะครับกระเป๋ามันเป็นแบบนี้ซึ่งด้านในของมันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับก็เอาไว้ใส่เนาะแต่ผมอยากจะให้ดูอันนี้เว้ยไอ้ถ้วยชามข้าวมันเนี่ยมันเล็กจิ๋วมากเลยอ่ะมันน่ารักมากเลยนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมันเป็นตัวรวมแสงนะครับที่แบบพอรวมแสงแล้วก็ส่องเข้าไปแบบแน่นๆถ้าเราไม่อยากซื้อเจ้าตัวของเอ้ยตอนนี้ฝนตกอะถ้าเราไม่อยากซื้อเจ้าตัวของเจ้าตัว Forza 60 C ที่เป็นตัว RGB นะเราสามารถแบบใส่พวกอย่างเงี้ยแล้วก็แปะแผ่นเจลฟิลเตอร์ย้อมสีได้ เราสามารถย้อมสีได้นะครับเป็นไงความรู้จาก SPU แล้วผมก็ยังมีไอ้เจ้าตัวของตัวแผ่นกระดาษไข <laughs> มันยังมีอีกชั้นหนึ่งเนาะอันนี้ผมใช้กรองแค่ชั้นเดียวถ้ากรองอีกชั้นก็อาจจะโอ๊ยกล้องเป็นไรเนี่ย ถ้าใช้กรองอีกชั้นหนึ่งก็อาจจะนุ่มไปกว่านี้อีกก็ได้เนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะยังไม่ได้ลองอ่ะโอเคหมดแล้วจริงๆหมดแล้วจริงๆก็ประมาณนี้นะครับผมเชียร์เลยใครที่กำลังหาไฟสตูดิโอเล็กๆเบาสบายแล้วมีงบนะไปจัดเลยครับ Forza 60 นะไปซื้อครับไปซื้อ 60B ไปเลยก็ได้หรือว่าจะซื้อ 60C อีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะถ้ามีแค่2ตัวนั้นนะก็คือจบแล้วฟินเวอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ โว้ดูสิ ยังโฟกัสด้วยเลยอะ